น้องชายมาเฮ็ดสู่กิน ชื่อบ่าวเป้เนาะค่ะ เป้ไปไส
มื้อนี้มากินนะมื้อนี้ สิกิน เดี๋ยวสิกินอีปูให้เบิ่งนำพร้อมมื้อนะ อันนี้ไว้ก่อน
อีปูหยังปุ๊บปั๊บแล้ว แม่มาแม่ แม่
ผมกินนี่ มื้อนี้มาเฮ็ดย่างไก่ครับผม มื้อนี้ย่างไก่โดยสูตรเด็ดเลยครับ บ่าวเป้จัดให้ครับมื้อนี้ ฮู้จักว่าช่องมา มาจัดให้ครับผม นะครับ วันนี้เฮ็ดแพไก่ย่างไก่แล้วครับ มาเฮ็ดซอยช่องเฮามื้อนี้ พี่น้อง
กัน
มายามทั้งชัยภูมินะครับผม ในน้องติ้ม น้องตี้คำปุ้มไม่ก็แล้วครับผม เท่นี่แหละครับ ย่างไก่ครับผม
ย่างไก่เนาะ
แต่สิเป็นไก่วิเชียรหรือเป็นไก่ชัยภูมิเนี่ยครับมื้อนี้
มันจะเป็นไก่ชัยภูมิเนาะ ไก่วิเชียรนี่จักอยู่ไส ไก่วิเชียรมันเปิด เพิ่นเปิดเป็นเวลาเด้
นี่ส่ำนี้ก็พอหมักเนาะ
อันนี้เป็นไก่บ้านหรือไก่พันธุ์
ไก่บ้านครับผม
ไก่บ้านบ่ โอ้ แซ่บครับ
เดี๋ยวผมจัดให้เลยมื้อนี้ ไปไป
เรียบร้อย ย่างนี่เฮาย่างถ่านเนาะ
ครับผม ย่างถ่านครับ ดังไฟไว้เรียบร้อยแล้วครับ หากตอนดังไปถ่ายบ่ทันพอดี <laughs> ตากล้องไปเข้าห้องน้ำพอดี <laughs> ครับ เรียบร้อย ถึงหลักอนามัยครับผม เอาละ
เอา
ครับผม อันนี้ครับ เครื่องหมักที่ตำมานะครับ ใส่เบิดเลยครับ กับเครื่องในพวกนี้
มีโทรศัพท์ โทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่
ครับผม อันนี้สูตรจากเฮ็ดเองนะครับ ไว้เลียนแบบไหนทางใดนะครับ อันนี้ตับนะครับ ตับ ครับผม ไตไส้พวกนี้เฮ็ดมาเองนะครับ อันนี้คือน้ำหมักนะครับ
น้ำหมักนี่เฮ็ดจากหยังนี่
น้ำหมักก็มีแค่น้ำตาลกับซอสซื่อๆ ล่ะครับ
อ๋อ ต้องเอา
พร้อมสิลงแล้วครับตอนนี้
จานใหญ่เนาะ
แค่สองอย่างเองครับ
น้ำตาลกับหยังก่อน
น้ำตาลกับซอสซื่อๆ ครับ
ตาลกับซอส เอาไปคั่วด้วยกันบ่
คลุกลงนำกันแล้วครับ หมักให้มันละลายนำกันแล้ว
ว่าที่เปิดโทรทัศน์เขาบ่อยากเบิ่งโทรทัศน์ สิเบิ่งโทรศัพท์
นี่ผงชูรสนะครับ ใส่เบิ่งตอนย่างครับผม
เปิดเองเป็นบ่
เอาไหม
เปิดหาดูการ์ตูนน่ะ
วันนี้มาเล่นนำพี่จิมนะครับผม ได้ข่าวว่าพี่จิมตัดอ้อยเนาะ
ตรงนี้การ์ตูนนี่
มาเล่นไล่สุบินมา
เล่นนำพ่อสุบินนี่แหละครับ
เดินทางมาละไกลปานใด
มาจากไกลอยู่ราชบุรีนะ
มาตลาดบุรี
เราว่ามาแต่งานศพ
กิโลอะ
คันพญาหารเห็นคลิปนี้เตรียมตัวปืนแก๊ปยัดลูกดอกมาโลดเด้อ
เฮ้ยกลัวน้ำกอกไปแล้ว
หารมากิน
กลัวน้ำกอกไปแล้วกลัว
เออเขาหาเป็นเดียวเจียวเขาหาเองได้หรือ
ครับหมักใส่กันเลยครับ เดี๋ยวพ่อไปพ้อกันตอนย่างครับบัดนี้หมักเรียบร้อยแล้วครับ
ไก่ตัวนี้ เจ้าบอกมาอีหลีเลยไก่ตัวนี้ อย่าตั๋วข้อยเด้อไก่ตัวนี้มีไข่อยู่สองหน่วยแม่นบ่
ครับ พัดตอนย่างนะครับบัดนี้ พัดตอนย่างแล้วนะครับ แจกน้ำมันกัน ครับนี่ครับบัดนี้ ย่างไก่ครับ เดี๋ยวนะ เอาไป มึงปิ้น ปิ้น ปิ้นมันก่อน นี่แหละ เอาเด้อ ครับ บัดนี้ฮอดตอนพลิกแล้วเนาะบัดนี้ ลองกินเบิ่งครับ สิไหม้บ่ไหม้ โอ้ เป็นตากินครับบัดนี้ อันนี้คือปาด
ตำแจ่วส้มๆ เผ็ดๆ เนาะ โอ้ย
อันนี้คือปาด ปาดไปนี่บ่แม่นคือปาดนะครับ ปาดแล้วเอาน้ำหมักมาหยอดใส่อีกครับ เพื่อความแซ่บของเขา มักแบบใดใส่เลย สูตรจากน้องปี้ครับผม ปี้คำปมคือเก่าล่ะครับ
อยู่กับ
อะไรครับ ครับ สับไก่ครับผม
ไก่สุกดีแล้ว โอ้ เป็นตาก้อยแซ่บเนาะ ไก่บ้านเนาะ
ตอนนี้แยงสิเลยครับ
แซ่บ ตามหาความแซ่บอย่างเดียว
หนาเขาบ่เอิ้นว่าหนา
กินคำปมๆ เลยครับ
อิ่มไหมอาจารย์ มาเยี่ยมพี่สาว
เยี่ยมพี่สาว
อ๋อ เอาละครับ อันนี้สับเสร็จแล้วครับ สิเป็นเครื่องในแล้วนะครับ อันนี้เห็นคำน้อยๆ นะครับ บานป้มไปเลย
ชิมกับบ่าวเป้คำปม แซ่บบ่
ครับผม แซ่บครับ คือเก่าครับ
เป็นหยังคือหยิกบ่แม่นไปแล้วบ่ มันบ่แม่นได้ที่แล้วบ่
อันนี้บ่ได้ใส่น้ำปลานะครับผม
ไปเอา
ใส่แต่เกลือซื่อครับผม
เอาใส่
แซ่บคือเก่าครับ
เอาใส่
โอ้ จุกเรื่องเดี๋ยวอีนอนได้บ่
มา ไป ไปคำปม
นี่ก็ครับผม
ปูดองคือแซ่บจ้ะ เออตั้งแต่กินข้าวมื้อนี้กินอันนี้ละแซ่บมื้อนี้ เพราะว่าปากจางเบิดมื้อ
โอ้จุก
ใกล้ไหม มาเหรอ
ครับผม
น้อยฝีมือเหรอวะ สุดยอดสุดยอด อีปูไหม มันบ่เปียก
มันครับ
ตำบักกอย่างแซ่บเลยมื้อเนี่ย
มีว่าเป้มาหา
หาพี่สาว
น้องเป้มาเล่นน้ำพี่สาวเลยก็ครับผม
มากินสองคนเลย
กินสองคนบ่อื่นผู้อื่นติ
เจโร่เอาบ่
ดังก๊อบก๊อบก๊อบ
นี่จันเจ้าบ่กินบ่
นัดปูกันกินเลยป่ะเนี่ย
บ่สิว่าคือบ่เอิ้นซุ่มอยู่ข้างมากินเนี่ยผาวะ
ยายเรียนโทษ
แม่นหยังดอกเขากิน10เมนูแล้วมื้อนี้
เอออิ่มหวานแล้ว
เอาตบท้ายก่อนนอน
เอื้อนหาไปก็มีแต่ว่าเนี่ย
กินข้าวบ่เบิดสองจานเลย
หวานใส่ไข่อยู่ผู้เจ้า
แซ่บครับแซ่บคือเขาครับผม
คือแซ่บแบบเป๊ะปลาแดกโคตรน้อยเนาะ
ตีนไก่กรอบบ่
เจ้าตำบักกอมาเนี่ยมื้อนี้ก็แซ่บ
เด้ตีนไก่อะสุกบ่
ว่าเรือดำน้ำดีกว่าพ่อ
อย่าง
ตีนไก่อะ
เรือดำน้ำเรือดำน้ำ
แซ่บครับ
แซ่บนะเป๊ะเนาะ
ครับผม
มันมีปูดองมันก็แซ่บแหละเออเกมหมดบ่ได้แล้วมัน
เฮ้ยกินแต่ตีนไก่
อันนี้ก็น้องฟ้ายฟางอีกคนหนึ่ง
มึงจะไปกินตีนไก่ข้าวมึงจะไปเที่ยวเมียเขา
สองไอ้นี่ท่านได้เมียเดี๋ยวคนหรอก
มึงจะไปกินเด้อ มึงจะไปเที่ยวเมียเขาเด้อ
เรือดำน้ำ
น้องซ้ายล่ะ สุดยอดวะ ปูดองใช่ปะ เชี่ยหาปูดองแล้วมั้งอุ้ย ปลาแดกตอนปลาแป้แม่โต เพราะว่ากินปลาแดกกุ้งน้ำเนี่ย
เอาขนมให้ผมนะ
ปลาตำบักกอนะ
สุกบ่ได้ตีนไก่อะ
อยากหัวกิน
นะเด้
ย่างด้วยนะ
ปลาแล้ว เข้านวดมันสิ
มาแม่เอก ให้กิน
ซื้อนะครับ ของแซ่บ ไม่เนี่ย ตับไก่กับไตไก่
เรือดำน้ำ
แซ่บแซ่บแซ่บเป๊ะเลย
คนนึงก็เลยบ่ได้กินเลยเดี๋ยวมันค้าได้เอากล้อง
เอกจะบัตร
ตากล้องนั่นนะตากล้องเออตากล้องน้ำลายไหลแล้วค่ะอด
อันนะครับ
ปิดกล้องซะนะเดี๋ยวตน
ของแท้ครับผม
แซ่บอีหลีนะ บ่ได้ผิดติกินนะ ใครที่ไปผิดติกินเนาะ มันแซ่บของแท้ ข้าวปุ้นมันกระเด้งดีดี ข้าวปุ้นบ้านมันสะอาดเนาะ ขนมเส้น
สุดยอดครับผม
ปูดองก็แซ่บ
นั่งเป้เขาครับ
เป้หยัง
เป้ของผม